สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาสอนปักหมุดคลิปใน TikTok นะคะ เข้าไปดูกันเลย
มาพ้อ
นี่เข้ามาหน้าหลักนะคะ กดเข้าไปคำว่าโปรไฟล์นะคะ นี่ในข้างล่างนะคะ กดเข้าไปเลย นี่คือ TikTok หนูเองนะคะ ฝากด้วยนะคะทุกคน โอ๊ตธาตุพนมนะคะ นี่ตัวอย่างนะคะ สีแดงๆนะคะ คือหนูปักไว้นะคะ เราก็จะเลือกคลิปนะคะ ปักได้แค่สามคลิปนะคะ เราจะเลือกกันนะคะ เอาคลิปนี้นะคะ กดเข้าไป แล้วก็กดจุดสามจุดนะคะ ข้างล่างนะคะ กดเข้าไป แล้วก็หาคำว่าปักหมุดนะคะ นี่เหมือนลูกเข็มนะคะ กดเข้าไปเลย ตัวที่สองค่ะ ใกล้ๆดาวน์โหลดนะคะ ข้างล่างนะคะ กดเข้าไปเลย นี่ ไปดูกันนะคะ ว่าเราจะทำได้ไหม ว่าเราจะปักได้ไหมนะคะ เราก็จะเลื่อนลงมา นี่ทำได้แล้วสองคลิป เราก็จะเลือกอีกคลิปหนึ่งนะคะ เอาคลิปไหนดีทุกคน เอาคลิปไหนดี คลิปนี้แล้วกัน กดเหมือนเดิมนะคะ จุดสามจุดนะคะ นี่คำว่าปักหมุดนะคะ กดตามหนูเลย ตัวนี้ แล้วก็กดถัดไป กดออกนั่นเอง นี่ มาดูกัน นี่ทุกคนได้แล้วสามคลิปนะคะ ถ้าคนไหนเข้ามาใน TikTok ของเรานะคะ เข้ามาดูนะคะ ก็เห็นนะคะ นี่ ถ้าเราอยากเอาออกนะคะ เราจะเปลี่ยนนะคะ ว่าไม่เอาแล้วคลิปนี้ เราจะเอาคลิปอื่น กดเข้าไปเลย กดเหมือนเดิมนะคะ จุดสามจุด นี่ เราก็กด ตัวนี้เหมือนเดิม คำว่าปักหมุดเหมือนเดิมนะคะ แค่เรากดออกเฉยๆนะคะ กดนี่ มันก็จะออกนะคะ เราก็เลื่อนดูออกไหม ออกแล้ว นี่ไงมันก็จะไม่มีสีแดงๆอีก อีกคลิปหนึ่งนะคะ เราก็จะกดเลือก กดดูใหม่นะคะ เราจะเอาเพลงนี้ เออ เราก็กดตัวนี้ เราก็กดคำเดิม ตัวเดิมตัวที่สองนะคะ ใกล้ๆตัวดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนะคะ กดเข้าไปเลย นี่ปักหมุดนะคะ ไปดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าทำได้ไหม นี่ได้แล้ว ถ้าทุกคนอยากให้หนูสอนอะไรอีกก็บอกมานะคะ ถ้าหนูทำเป็นนะคะ พูดผิดพูดถูกก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ